ไหนใครรู้บ้างคะว่า Reservierung กับ reservieren ต่างกันยังไง ใครได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ Die Reservierung เป็นคำนามนะคะแปลว่าการจอง เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Die Reservierung ist auf meinen Namen คือการจองเนี่ยใช้ชื่อของฉัน ขณะที่ reservieren เป็นกริยานะคะ แปลว่าจองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Ich möchte einen Tisch reservieren คือฉันต้องการจองโต๊ะนั่นเองนะคะ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้จริงนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่กำลังจะเริ่มเรียนเยอรมันนะคะ อย่าปล่อยให้วันและเวลาผ่านไปโดยที่คุณไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าตัวเองหัวช้า ตัวเองเข้าใจอะไรยาก ตัวเองเวลาน้อย มาเริ่มเรียนกับโค้ชค่ะ ที่นี่สอนช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องมีพื้นฐานค่ะ เราออกแบบวิธีการเรียนให้หมดแล้ว แค่ทำตามที่เราวางไว้นะคะ ใครสนใจนะคะ พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มาเริ่มนับหนึ่งค่ะ ทั้ง A1 และ A2 ด้วยกันเลยนะคะ 2 คอร์สตอนนี้ 3780 จากปกติ 7800 เราเหลือ 30 คนสุดท้ายแล้วค่ะ ทักเลยนะคะ